ลูกชิ้นเอ็นเนื้ออร่อยๆมาแล้วจ้า แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสิมาเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อจ้า มี FC ขอมานะคะ บอกว่ายายอยากกินลูกชิ้นเนื้อ ทำลูกชิ้นเนื้อกินหน่อยสิว่าซั่นยายติ๋มก็เลยสิมาเฮ็ด เฮ็ดกิโลหนึ่งพี่น้อง เนื้อ1 กิโล เนื้อบด1 กิโลนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดภายใน1 กิโลเพิ่นเว้านะ เฮ็ดสู่กินแน่เพิ่นว่า <laughs> ป่ะ เราก็ไปดูด้วยกันไปทำด้วยกันเลยนะคะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ลูกชิ้นเนื้อต่างแดนเด้งๆนะคะ ยายติ๋มใส่เนื้อบดกิโลหนึ่งจ้าพี่น้อง แฟต 5% หรือว่าความมัน 5% นะคะ พี่น้องเขาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้า เครื่องปรุงก็สิมีน้ำมันพืช ช้อนโต๊ะกว่าๆนิดๆ อันนี้ก็น้ำตาลช้อนกว่า อันนี้ก็ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ผงฟูนะคะ อันนี้เกลือค่ะ ผงฟูช้อนหนึ่ง เกลือช้อนหนึ่ง รสดีช้อนหนึ่ง อันนี้ผงฟูจ้ะนี่ แล้วก็พริกไทย อันนี้ผงกระเทียมนะคะ แล้วก็แป้งมันค่ะ แป้งมันไม่ได้ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งนะคะ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเนื้อบดค่ะ เอากลับมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า เอาเนื้อใส่เครื่องบดนะคะ ปรุงกันเลยจ้า ผงฟู1 ช้อนชานะคะ รสดีค่ะ1 ช้อนชา อันนี้ก็เกลือนะคะ1 ช้อนชา น้ำตาลช้อนกว่าๆค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันพืช 1ช้อนกว่าๆนิดๆน้ำมันพืชพี่น้อง ใส่ให้เนื้อเรามันนุ่มนะคะ อันนี้ก็ผงกระเทียมค่ะ ผงกระเทียมกะแล้วแต่ผู้มักหน่อยมักหลายเด้อจ้า แข็งบ่นี่ ผงกระเทียมยายติ๋มก็สิใส่ประมาณช้อนชาเด้อพี่น้อง ช้อนชากว่าๆแต่ใส่ผงกระเทียมหลายมันสิหอมเด้อล่ะ <laughs> พริกไทยค่ะ มื้อนี้บ่มีพริกไทยขาวใส่พริกไทยดำพี่น้อง พริกไทยก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งมันของเรานะคะ แป้งมันยายติ๋มสิใส่3ช้อนเลยพี่น้อง แล้วเราก็มาลงมือปั่นกันได้เลยค่ะ ปั่นแล้วก็หยอดน้ำเย็นลงไปด้วยพี่น้อง น้ำแข็งพร้อมจ้าหยอดน้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ เครื่องยายติ๋มคือสิแม่นสิไปเมืองเวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันอยากดังกวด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  หยอดไปก็เติมน้ำแข็งลงด้วยนะคะ หยอดไปก็เติมน้ำแข็งลงด้วยพี่น้อง เติมน้ำแข็ง เติมหยอดน้ำลงน้อยหนึ่งเทื่อละน้อยน้ำก็ได้ น้ำแข็งก็เทื่อละน้อย เดี๋ยวยายติ๋มขอตัวมาปั่นก่อนเด้อจ้า แล้วเราจังมาเบิ่งกันต่อจ้า ยายติ๋มสิเอาซ้ำนี่จ้าพี่น้อง เนียนมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้เคี้ยวนะคะ <laughs> เอาซ้ำนี่จ้า ปั่นสองรอบพี่น้องเลย ปั่นอีกรอบจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำเย็นนะคะ พี่น้องยายติ๋มเอาซ้ำนี่จ้า ปั่นสองรอบนะคะ สิตักแช่ช่องแข็งพี่น้องบัดนี้ ปิดพลาสติกแรปไว้แล้วก็ไปเข้าช่องแข็งไว้พี่น้อง เข้าช่องแข็งไว้ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้พี่น้อง ได้แล้วจ้า ครบเวลาแล้ว เกินเวลาพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งยายติ๋มแช่ช่องแข็งชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ยากค่ะนะเอาก็มาข้างหม้อเลยจ้าพี่น้องบัดนี้ ข้างหม้อต้มน้ำเดี๋ยวก็มาฟาด ข้างหม้อต้มน้ำก่อนจ้า ฟาดพี่น้องฟาด น้ำเฮาร้อนแล้วเฮาก็ ปั้นลูกต้มเลยจ้ะพี่น้อง เหนียวเหนียวจ้ะ รอน้ำร้อนแล้วก็ มาปั้นลูกต้มนะคะทีนี้ เฮาก็เตรียมน้ำไว้นอกพี่น้อง เตรียมน้ำไว้นอกลูกชิ้นเฮา เตรียมน้ำเย็น เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งนะคะ มาเลยจ้า เรามาลงมือปั้นกันเลยจ้า เฮาก็ปั้นจน ลูกชิ้นเฮาเบิดพู้นละจ้าจนเนื้อเฮาเบิดพู้นละจ้า ปั้นไปเรื่อยๆ ลูกน้อยลูกใหญ่ก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง เราทำกินเองนะคะ ลูกชิ้นโฮมเมดต่างแดนค่ะ ปั้นเสร็จแล้วยายติ๋มก็สิต้มจัก 10 นาทีก่อนจ้ะพี่น้อง เนื้อโลนึงก็ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ รอให้ลูกชิ้นสุก เดี๋ยวเราก็ตักไปนอกน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มบ่เปิดไฟแฮงจ้ะ ยายติ๋มเปิดไฟค่อยๆ ยายติ๋มปั้นลูกใหญ่พี่น้อง ต้ม 30 นาทีจ้ะ นี่ครบ 30 นาทีแล้ว ตอนแรกว่าต้ม 10 นาทีมันบ่สุก มันยังเป็นสีชมพูนะพี่น้อง บัดนี้ก็ต้มเป็น 30 นาที ตอนนี้ลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะคะ ยายติ๋มก็จะปิดไฟ แล้วก็จะตักมานอกน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นี่แหละจ้ะพี่น้อง โอ้โห เด้งมากเลยนะคะ ยายติ๋มซิมเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง สี่ห้าลูก <laughs> เกือบอิ่ม มันลูกใหญ่หลาย โอ้ ทำก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยๆ นะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นวัว ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ ลูกชายมักกินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูบ่กิน บัดเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อบัดกิน นอกน้ำเย็นค่ะ นอกน้ำเย็นนะพี่น้อง รออีกสักครู่เดี๋ยวก็ตักขึ้นนะคะ
ยายติ๋มใส่น้ำแข็งถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เราสามารถเก็บใส่ช่องแข็งไว้ ไว้กินได้พี่น้องเอ้ย ยามเราอยากเราก็ไปจกออกมา ละลาย แล้วก็ทำกิน ยายติ๋มก็สิแช่ช่องแข็งไว้ ยามได้กินแล้วก็สิเอามาละลายแล้วก็สิเฮ็ดกินจ้ะ จะแบ่งครึ่งกินนะคะ กินไม่หมดหรอก มันเยอะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเราก็เสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อโฮมเมดนะคะ เดี๋ยวยายติ๋มปาดให้เบิ่งจ้า เนียนอยู่นะคะ โยนเล่นปานอีหยังเนาะ คักพี่น้องเอ้ย เด้งดึงๆ เลย เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้า เด้ง เนื้อนุ่ม นุ่มเนียน แซ่บพี่น้องเอ้ย สูตรนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ <laughs> พี่น้อง ยายติ๋มก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวยายติ๋มสิไปต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นเอ็นกินก่อนจ้า